สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้เบลอยู่ที่ร้านทุเรียนพี่บ่าวเมืองใต้นะคะ ไปเบื้องหน้าแล้ว
ตัวจริงกับผู้งาม FC FC
FC บ่คะแม่
FC
ถือเลข
น้องเบลบ่ใครซื้อแต่ว่ามักเบิ่งดวงบ่มีดวงบ่มี
จ้า งามแล้วแม่เขาแล้ว
จงไว้นะคือตัวเลขแล้ว
หน้าพี่บ่าวดูหน้าพี่บ่าว FC อยากเห็นเอาให้เบื้องหน้าแล้ว
ประมาณวันสองวันสุกตรงนี้ยังไม่ได้พร้อมทาน
ไอ้ลูกค้าหลายแห่งเข้า ต้องรอลูกค้าซาก่อนเด้อค่ะ เข้าต้องรอลูกค้า
หมดแล้วจ้ะหมดแล้ว เราเอามารอบนี้รอบที่สามแล้ว จ้ะประมาณ2 วัน
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
มาแล้ว มายังมายังเอาด้วยนะ
เอ้า
มาแล้ววะมาแล้ววะ
ซื้อทุเรียนแถมเลขซื้อทุเรียนแถมเลข
ทางเดียวว่าใจจะคลิปอยู่
วันนี้ล่างหรือล่างล่าง
ฮะ
เอามาแล้ววะ
มาแล้ว
พี่บ่าวใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่ง
248 248 เอาหรือยังนี่
ฮะ
เอาหรือยัง
เอาแล้ว
เอาตรงไหนดี
ตรงนี้ก็ได้
โอ้คุณผู้ชมเบิ่งลูกค้าด้วย พี่บ่าวขายของก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มันสิได้เลขก็ครบ
โอ้ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่
คุณหมุนไปทางพุ่นน้ำแม่อีแม่เรา เอื้อนคนน้ำแน่พี่บ่าวพี่บ่าวเอื้อนคนน้ำแน่น่ะ
นี่วดก่อน ถ้าใครไม่เชื่อนี่วดก่อน วดนี่
ได้ล่ะ ป้ากันจดจดเอาเด้อ
จดเลยใครอยากได้จดเลย ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนปู่วัดสายปลา
นั่นเห็นบ่ล่างเม็ดเดียว
เด้อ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 
เรียกหาหน่วยแล้ว
เออ
เห็นแล้วบ่แม่
เห็นไปครับเห็นตัวไหน
ตัวไหนตัวไหน พี่บ่าวเป็นบ่ วัดสายป่าแม่นบ่แม่ ตัวได้ละแม่ หน่วยนี้เด้อ 85เนาะ
เดี๋ยวได้ไหม ฮะ
ซื้อบ่บัดนี้แล้ว
นี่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 ผู้ที่เดินมาถามถูกทุกงวด นี่ อยู่นี่อยู่โรงงานถูกทุกงวด ถูกทุกงวด
ผู้ใดตามพี่บ่าวถูกทุก
ถามดูไป ถามดูว่า2-3 วัน นี่สายนี่บอกเขาหน่อย
ขายนี่
ถูกทุกงวดจริงไหมถามดู
เอามานี่มาเว้าสู่ฟังสักก่อนค่ะ มีคนขายหลังซอยหลายหรอบ่
แม่น
คนมาจากไหนเนี่ย
คนดวงดี
นู่นไหม
ฟังนะครับผม มาตรงนี้ก็ได้ คนดวงดีไปขี้กับพอเห็ด คนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกับพอขี้
เบิ่งคุณผู้ชมทุเรียน
หน้าร้านของวัด คนขายของน้ำไปเฮาญาติกัน
เพิ่นให้แล้วบ่
โอ้ยเลียบไปเห็นแล้ว85โคโลอยู่
อยากฟังจากปากเล่าอยากฟังจากปากเล่า
กลุ่มด้วยศูนย์
เดี๋ยวถ้าฟังจากปากเล่าเนาะ ไปพี่บ่าว FC เอามองหุ้ม ใจไม่
ต่อตรงนั้นไหม ได้ไหม
ตรงนี้ได้นี่
นี่เหรอ
เออนี่นี่นี่แกเขา
ไอ้ดำมา
พี่บ่าวเนื้อหอม
โอ้ยโทรศัพท์เปิดตากแดดน้ำติดตา
เข้าร่มเลยเข้าร่มเลย
ใจเย็นๆพี่น้อง เพิ่งจะได้6 นาทีนึงหรอก
ครับผม
ยิ่งกว่าจัด
ครับครับ ปู่วัดสายป่านะครับ วันนี้ขายทุเรียนลดราคาให้ลูกค้านะครับผมเพราะพี่บ่าวได้กับปู่มา3 งวดแล้ว
อืม
เลยวันนี้ ลดราคาลูกค้าแล้วก็จะไปทำบุญ3 วัดนะครับผม ทำบุญผ้าป่าน้ำแล้วก็ กองเงินไป3 วัดที่ FC ร่วมบุญมานะครับผม เดี๋ยวจะชวนทางช่องไปด้วย2 วัด จะอยู่ใกล้ๆแต่อีกหนึ่งวัดคือวัดปู่จะอยู่บนภูวัดนี้คือไม่พาใครไปจะไปส่วนตัว
ค่ะ
เพราะปู่ไม่อยากออกนาม
ครับ
ปู วัดสายป่าเข้าสถิติ 11 งวดติด
ใช่ครับผม
แต่ว่าพี่บ่าวถูกน้ำเพิ่นเท่าไหร่แล้วจักงวดแล้วขอจ้ะ
3
3 งวด
งวดแรก 46 งวดที่2
ค่ะ
26งวดนี้50 50นี่ FC ถูกทั้งประเทศเนาะถูกยันเมืองนอกนะครับผมโทรมาหาพี่บ่าว
ทั่วประเทศ
ใช่
ทั่วโลก
ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับผม
แต่ว่า นัดปล่อยวันนี้
นัดปล่อยวันนี้นะครับผม
สองตัวล่าง
2ตัวล่าง
ค่ะ
แล้วก็ ไปทำบุญที่ปู่เสร็จ กลับมา ก็จะปล่อย3ตัว
ค่ะ
อืม
ครับผม
แต่วันนี้แค่สองตัวล่างก่อน
2 ตัวล่างให้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนนะครับผมให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลไว้นะครับผมลอตเตอรี่
พี่บ่าวมีกลุ่มมีช่องไหม
พี่บ่าวย้ำนะครับผมพี่บ่าวไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรนะครับผมที่ว่าให้เสียตังค์เข้ากลุ่มเอสลงเอสไลน์ไม่มีนะครับผมใครอยากได้เลขดูได้ทุกช่องที่มาถ่ายนะครับผม ถ้าเอ่ยก็เอ่ยไม่หมดเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่องพี่บ่าวเองคนติดตาม400,000 กว่าช่องเจดำคนติดตาม400,000 กว่านะครับผมนั่นคือช่องจริง
ช่องจริง
ช่องจริง
ค่ะ
แล้วก็ดูได้ทุกช่องที่มาถ่ายมีน้องเบล โชคชัยสุรศิลป์
เฮฮารัตมณี
รัตมา เฮฮารัตมณีจุ๋มพาปังบางคนก็บอกผมอยู่นะ
นี่คือช่องจริงทั้งหมดที่เอ่ยมาเนี่ย
ได้มาจากช่องจุ๋มพาปังว่า
ค่ะ
นี่นะครับผมคือช่องจริงที่มาถ่ายนะครับผม เลขได้มาแล้วพร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับผม
เพิ่นว่าจังไดแน่ค่ะอยาก
คนดวงดี
ฟัง
ไปขี้กระเพาะเห็ดคนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกระเพาะขี้นะครับผมปู่วัดสายป่า
ผู้ใดสิดวงดีงวดนี้ลังคนเห็นอยู่บ่เอานั่นคือคนดวงบ่ดี
คนดวงบอดีกันคือไปเก็บเห็ดกระเพาะขี้
ค่ะ
อืม
จ้ะ
แต่บางคนเห็นปุ๊บ เอาปุ๊บมันคือไปขี้กระเพาะเห็ด
ตัวใดตัวไหนมาตัวไหนตัวไหนเขายังไม่เห็นเลยนี่
เอายังครับตัวเลขเอายัง
เอาเลย
เอาเลยค่ะ
ได้ 10 นาทีแล้ว
เอายัง ครับผมนี่นะครับผม
แอนแอนแอน
พี่น้องกัน
เม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวมาแล้ว
85เม็ดเดียวล่าง
85 85นะครับผม
85 ล่างเม็ดเดียว
กลับบ่กลับบ่
ฮะ
กลับไหม
ไม่กลับตับแตก
เออ
นี่
กลับเอาเองนะครับผมเดี๋ยวกลับเอาไว้เยอะไม่กลับตับแตก
แต่งวดที่ผ่านมามันเข้าตรงๆไม่ได้กลับเลยเนาะ
ล่างอย่างเดียวเหรอพี่บ่าว
ไม่ได้กลับเลย
แต่ว่าเฮากะยาตรงหลาย
แม่เราก็อย่าตรงหลายกลับไว้บ้างนะครับผม
ปู่วัดสายป่าถูกจนต้องย้ายวัด
ใช่
เจ้ามือว่ายังไงนะ
เจ้ามือบอกครับพระวัดนี้บอกเลข
ขึ้นป้ายจริงเหรอ
จริงครับผม
ป้าด
กี่งวดถึงได้ขึ้นไป
11 งวดติด
เจ้ามือย่านนะคะเจ้ามือย่าน บันนี้
ผมพี่บ่าวไปหาปู่มาแล้ว ไทยบ้านปู่นะถูกทั้งหมู่บ้านแต่เขาไม่รู้ว่าปู่บอกเลขเพราะเขาได้ไปจากพี่บ่าว
อ๋อ
50
เอาหันมาอีกนะเรามาทางนี้
สุดยอดนะคะวันนี้
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ
ครับผม
พี่บ่าวโปรโมชั่นทุเรียนอะไรคะ
ทุเรียนหมอนทองนะครับผมราคาพิเศษ49 บาทคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผม
สำหรับ FC ที่ร่วมทำบุญมา
สำหรับ FC ที่ร่วมทำบุญแล้วก็ลูกค้าที่อุดหนุนทุเรียนมาตลอดนะครับผม
อืม
ครับ
เฉพาะวันนี้เหรอคะ
ครับเฉพาะวันนี้นะครับผม หมดแล้วหมดเลย
ไม่เหมือนแจกฟรีเลยอ่ะ คนรุม
ครับผม
เห็นบ่พี่น้องเห็นแล้วไป
ทุเรียนคนรุมเด้อพี่น้องบ่แม่นทุเรียนหมอนทอง
ครับผม
85
85นะครับผม
5ล่างเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สโลแกนพี่บ่าวว่างไหนบ่ครับ
คนดวงดีไปขี้กระเพาะเห็ด คนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกระเพาะขี้นะครับผม
ผู้ใดเว้าก็บ่คือเล่าเด้ เอาขอฟังอีกที
ขอฟังอีกรอบ
คนดวงดีไปขี้กระเพาะเห็ด คนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกระเพาะกี้กระเพาะขี้
ดวงดีตัวใดค่ะ
ดวงดี 85งวดนี้นะครับผม
กลับบ่
ไม่กลับตับแตก
บนหรือล่างพี่บ่าว
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว บนรอนะครับผม บนรออีกประมาณ 3-4 วัน
ค่ะ
เดี๋ยวมาก็จะแจ้งทางช่องมาเอาสามตัวบน
โอเค
จะไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะชวนทางช่องไปทำบุญ มีอยู่สองวัดอยู่หนองหานเรานี่แหละครับผม
ไกลบ่พี่บ่าวไกลบ่
ไม่ไกลครับผม อยู่หนองหานนี่แหละครับผม
ชวนแน่เด้อ อย่าลืมชวนเด้อ
ครับผม